สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงร่วมการประชุมคณะกรรมการอำนวยการจัดงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เวลา 8:12 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังตึกสันติไมตรีหลังนอกทำเนียบรัฐบาลเขตดุสิตทรงร่วมการประชุมคณะกรรมการอำนวยการจัดงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครั้งที่ 2/2560 ซึ่งมีระเบียบวาระการประชุมเรื่องความคืบหน้าการดำเนินงานด้านต่างๆได้แก่ด้านการจัดสร้างพระเมรุมาตรสิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตรการบูรณะปฏิสังขรณ์ราชรถและพระยานมาศการจัดแสดงมหรสพสมโภชและนิทรรศการด้านการจัดขบวนพระบรมราชอิสริยยศด้านการจัดพิธีการด้านการรักษาความปลอดภัยและการจราจรด้านการประชาสัมพันธ์ด้านการจัดทำหนังสือที่ระลึกและจดหมายเหตุรวมถึงการขอพระราชทานพระราชดำริและคำแนะนำการจัดงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีหมายกำหนดการ 5 วันระหว่างวันที่ 25 ถึง 29 ตุลาคม 2560 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดโรงเรียนการศึกษาเด็กตาบอดพิการซ้ำซ้อนชะอำจังหวัดเพชรบุรี เวลา 11:17 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงเรียนการศึกษาเด็กตาบอดพิการซ้ำซ้อนชะอำตั้งอยู่ที่บ้านห้วยหินตำบลเขาใหญ่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีที่มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดสร้างขึ้นบนที่ดินที่นางกุสุมาบีเคนมินทขินบริจาคจำนวน 10 ไร่เศษเพื่อเป็นสถานศึกษาสำหรับเด็กพิการซ้ำซ้อนให้ได้รับการพัฒนาทักษะชีวิตทั้งทางด้านสังคมอารมณ์และฝึกอาชีพที่สอดคล้องกับความสามารถที่มีอยู่ โรงเรียนการศึกษาเด็กตาบอดพิการซ้ำซ้อนเป็นโรงเรียนขยายโอกาสให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการตาบอดซ้ำซ้อนเดิมมี 3 แห่งคือโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนจังหวัดลพบุรีโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทราและศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนจังหวัดนครนายกซึ่งยังไม่เพียงพอต่อการให้บริการเนื่องจากมีผู้พิการซ้ำซ้อนเพิ่มมากขึ้น โรงเรียนนี้จึงเป็นแห่งที่ 4 ที่ดำเนินงานภายใต้การดูแลของมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยเปิดสอนตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2559 รับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึง 3 ปัจจุบันมีนักเรียน 21 คนเป็นเด็กประจำทุกคนและจะขยายเพิ่มขึ้นจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อขยายโอกาสให้เด็กทุกคนได้มีการศึกษาและช่วยเหลือตนเองได้สำหรับกิจกรรมที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทอดพระเนตรในวันนี้ได้แก่การจัดการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นอนุบาลเน้นฝึกทักษะการใช้กล้ามเนื้อให้แข็งแรงการแสดงดนตรีไทยและดนตรีพื้นบ้านของนักเรียนตาบอดพิการซ้ำซ้อนรวมถึงนิทรรศการของโรงเรียนสาขาประจำจังหวัดต่างๆที่มุ่งมั่นตั้งใจดำเนินงานดูแลผู้พิการตาบอดซ้ำซ้อนซึ่งมีรูปแบบและวิธีการช่วยเหลือที่แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลผู้ปฏิบัติงานจึงจำเป็นต้องค้นคว้าหาแนวทางใหม่ๆวิจัยและสร้างนวัตกรรมหรือหาวัสดุอุปกรณ์ใหม่ๆช่วยกระตุ้นพัฒนาการเพื่อให้เด็กทุกคนได้รับประโยชน์สูงสุด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรกิจการอุโมงค์ลมความเร็วต่ำกว่าเสียง เวลา 14:39 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรกิจการอุโมงค์ลมความเร็วต่ำกว่าเสียงณโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทร์กษัตริยาธิราชสำหรับอุโมงค์ลมความเร็วต่ำกว่าเสียงนี้เป็นงานวิจัยของโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทร์กษัตริยาธิราชอยู่ในโครงการพัฒนาศึกษาด้านวิศวกรรมอากาศยานเทคโนโลยีการบินและอวกาศมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนและงานวิจัยพื้นฐานทางด้านอากาศพลศาสตร์ให้แก่นักเรียนนายเรืออากาศคณาจารย์ในโรงเรียนรวมถึงให้บริการทางวิชาการแก่หน่วยงานต่างๆในการศึกษาเรียนรู้การทดสอบและการทดลองอุโมงค์ลมความเร็วต่ำกว่าเสียงเพื่อวัดค่าคุณลักษณะทางอากาศพลศาสตร์ที่เกิดขึ้นกับแบบจำลองเพื่อการหาค่าแจกแจงความดันบนพื้นผิวของแบบจำลองและเพื่อจำลองรูปแบบการไหลของกระแสอากาศผ่านแบบจำลองอีกทั้งเพื่อมุ่งหมายให้อุโมงค์ลมความเร็วต่ำกว่าเสียงเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการศึกษาในการอธิบายว่าอากาศยานนั้นบินอยู่ในอากาศได้อย่างไร ศึกษาแรงต้านที่เกิดขึ้นกับรถยนต์แรงลมที่กระทำต่ออาคารหรือสิ่งก่อสร้างต่างๆอย่างไร รวมถึงเพื่อการวิจัยตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารอากาศเพื่อนำประโยชน์มาใช้พัฒนาในด้านอากาศยานของกองทัพอากาศ อุโมงค์ลมเป็นเครื่องมือสร้างกระแสอากาศเพื่อใช้ในการศึกษาผลกระทบที่เกิดขึ้นบนวัตถุจากกระแสอากาศนั้น อุโมงค์ลมนี้เป็นชนิดความเร็วต่ำกว่าเสียงแบบวงจรปิดและมีส่วนสำหรับการทดสอบแบบปิดโดยมีโครงสร้างโดยรวมขนาดกว้าง 11.5 เมตร ยาว 39 เมตร และสูง 6 เมตร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลฉลองพระชนมายุ 90 พรรษา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เวลา 17:31 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครในการบำเพ็ญพระราชกุศลฉลองพระชนมายุ 90 พรรษาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอัมพรอัมพโร โดยสมเด็จพระสังฆราชประทานพระดำริว่าไม่โปรดให้มีการเฉลิมฉลองพระชนมายุในระหว่างไว้ทุกข์แต่โปรดให้จัดงานบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในวันที่ 25 มิถุนายนและฉลองพระพุทธรูปประจำวันประสูติแทนการฉลองพระชนมายุในวันนี้ และการอันใดที่รัฐบาลภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนจะจัดถวายขอให้เพื่อสาธารณประโยชน์ไม่มีพระประสงค์ให้สร้างถาวรวัตถุหรือสิ่งของที่เป็นประโยชน์ใช้สอยเฉพาะพระองค์ การนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับงานดังกล่าวทั้ง2วันไว้เป็นการพระราชกุศลในพระบรมราชูปถัมภ์ โอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระสุรายทรงเจิมพระพุทธรูปประจำวันประสูติพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ฉลองพระพุทธรูปประจำวันประสูติจากนั้นทรงประเคนดอกไม้ธูปเทียนทรงหลั่งน้ำสรงลงพระหัตถ์ทรงประเคนผ้าไตรและทรงประเคนผ้าแฉกงาพิเศษประดับพลอยถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระแฉกงาพิเศษประดับพลอยเป็นราชสักการะพิเศษที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานด้วยพระราชศรัทธามีลักษณะเป็นพระแฉกทรงพุ่มข้าวบิณฑ์แกะด้วยงาตลอดทั้งเล่มใบสลักเป็นลายโปร่งอย่างประณีตประดับพลอยนับเป็นสมเด็จพระสังฆราชที่มีพระกำเนิดเป็นสามัญชนพระองค์ที่3ที่ได้รับพระราชทานเป็นพระเกียรติยศพิเศษและเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่3แห่งวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามที่ได้รับพระราชทานพระแฉกงาพิเศษประดับพลอย สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกมีพระนามเดิมว่านายอัมพรประสัทพงศ์ประสูติวันที่ 26 มิถุนายน 2470 ที่อำเภอเมืองราชบุรี ทรงเป็นบุตรของนายนับกับนางตาลประสัทพงศ์ทรงบรรพชาเป็นสามเณรที่บ้านเกิดณวัดสัตนาถปริวัติต่อมาทรงย้ายมาจำพรรษาณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามและทรงเข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุในปี 2491 ทรงได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามในปี 2552 และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 20 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2560 วันนี้เวลา 15:39 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จลงณศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าตามลำดับดังนี้ นายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยนำศาสตราจารย์เดวิดเอคูเปอร์ผู้อำนวยการสถาบันเคอร์บีแห่งมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์เครือรัฐออสเตรเลียอดีตผู้อำนวยการร่วมศูนย์ประสานความร่วมมือไทยเนเธอร์แลนด์ออสเตรเลียเพื่อศึกษาวิจัยทางคลินิกด้านโรคเอดส์และคณะผู้แทนราษฎรระดับอาวุโสของเครือรัฐออสเตรเลียเฝ้ารับประทานแนวพระดำริการรณรงค์โรคเอดส์ในประเทศไทยเรื่องการป้องกันเอดส์จากแม่สู่ลูกและโครงการเพรพลดการติดเอดส์โอกาสนี้ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประพันธ์ภานุภาคผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยและคณะร่วมเฝ้าด้วย นายปิยวัฒน์บุญยืนยงสกุลประธานกรรมการบริษัทสุเหรียญประเทศไทยจำกัดนำคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่บริษัทสุเหรียญประเทศไทยจำกัดและผู้แทนจำหน่ายธุรกิจสุเหรียญระดับสูงเฝ้าถวายเงินเพื่อสมทบกองทุนยาพระวรราชาธินัดดามาสำหรับผู้ติดเชื้อเอดส์สภากาชาดไทยเพื่อสมทบกองทุนนมสำหรับเด็กในโครงการช่วยลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูกสภากาชาดไทยเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยและเพื่อทรงใช้สอยตามพระอัธยาศัยกับถวายยาสีฟันสมายออนเพื่อประทานแก่มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยโอกาสนี้ประทานโล่รางวัลแก่ผู้แทนจำหน่ายธุรกิจสุเรียนระดับสูง นายชาติชายพยุหานาวีชัยผู้อำนวยการธนาคารออมสินนำคณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารออมสินเฝ้าถวายการรับฝากเงินในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาธนาคารออมสิน 1 เมษายน 2560
คณะผู้บริหารธนาคารแห่งชาติรับฝากเงินในวันนี้
นางสายสมวงศาสุลักษณ์ประธานมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอดส์นำนางชนกวนันท์รักชีพและคณะเฝ้าถวายข้าวสารออร์แกนิกข้าวเกษตรอินทรีย์เพื่อสมทบมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย วันนี้ที่หอประชุมโรงเรียนบ้านแยประชาสรรค์อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรเวลา 10:30 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบอุปกรณ์การเรียนและเครื่องเขียนพระราชทานแก่นักเรียนโรงเรียนบ้านแยประชาสรรค์และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลสวาทโดยมีนายบุญธรรมเลิศสุขีเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรให้การต้อนรับ สำหรับโรงเรียนบ้านแยประชาสรรค์ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2523 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียน 107 คน ครูและบุคลากร 8 คน ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดอาหารกลางวันพระราชทานไปเลี้ยงนักเรียนครู บุคลากรทางการศึกษาและผู้ปกครองนักเรียนด้วยสร้างความปลาบปลื้มแก่นักเรียนครูบุคลากรทางการศึกษาและผู้ปกครองนักเรียนอย่างหาที่สุดมิได้ วันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกโยธินประยูรโภคราชร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคม 2560 เป็นต้นมาทำให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเรือนราษฎรและทรัพย์สินของประชาชนในอำเภอทุ่งเสลี่ยมรวม 5 ตำบล 27 หมู่บ้านได้แก่ตำบลทุ่งเสลี่ยม ตำบลกลางดง ตำบลไทยชนะศึก ตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ และตำบลบ้านใหม่ชัยมงคล ณ หอประชุมโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย และในตอนบ่ายได้เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในอำเภอศรีนครรวม 5 ตำบล 46 หมู่บ้าน ณ หอประชุมโรงเรียนอนุบาลศรีนคร ไทยธัญญานุกูล อำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจแก่ราษฎรยังนำความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ วันนี้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเดินทางมาตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อน้อมนำพระราโชบายด้านการศึกษาสู่บุคลากรในพื้นที่และรับทราบการดำเนินงานในการวิเคราะห์ปัญหาและแนวทางแก้ไขปัญหาให้ท้องถิ่น ตลอดจนการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ใหม่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏระยะเวลา 20 ปี พุทธศักราช 2560 ถึง 2579 ได้แก่ยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่น การผลิตและพัฒนาครู การยกระดับคุณภาพการศึกษา และการพัฒนาการบริหารจัดการ อันจะเป็นการดำเนินการสนองพระราโชบายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติสืบไป โดยทรงมุ่งหมายให้มหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง 38 แห่งทั่วประเทศสามารถพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีความรู้มีทัศนคติที่ดีและมีอาชีพที่มั่นคงโดยมีมหาวิทยาลัยราชภัฏเป็นปราชญ์แห่งการพัฒนาท้องถิ่นอย่างเข้าถึงแก่นแท้แห่งปัญญาของประสบนิกรในแต่ละท้องที่อาจจะเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงให้กับประเทศไทยจากการดำเนินการที่ผ่านมามหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนอกจากผลิตและพัฒนาครูที่มีคุณภาพแล้วยังนำองค์ความรู้มาดำเนินการพัฒนาท้องถิ่นในโครงการสำคัญหลายโครงการตลอดจนสืบสานแนวพระราชดำริด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรอีกด้วย วันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หน่วยทหารรักษาพระองค์ร่วมกับข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์หน่วยงานต่างๆและประชาชนจิตอาสาในโครงการเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมกันทำความสะอาดและเก็บขยะในพื้นที่ตลาดสีย่านและตลาดราชวัตรถนนนครชัยศรีเขตดุสิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและเพื่อปรับภูมิทัศน์โดยรอบพระราชวังดุสิตซึ่งประชาชนจิตอาสาที่เข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับของพระราชทานได้แก่หมวกผ้าพันคอและสมุดบันทึกความดีประชาชนจิตอาสาพระราชทานเพื่อเป็นกำลังใจในการทำความดีโดยมีกระทรวงมหาดไทยมาตั้งศูนย์รับลงทะเบียนตรวจสอบสิทธิ์และลงเวลาบันทึกสะสมการทำความดีที่โรงเรียนสุโขทัยซอยสุโขทัย 2 ถนนสุโขทัยเขตดุสิตจนถึงวันที่ 27 มิถุนายนนี้เวลา 7:30 น.เป็นต้นไป และในวันนี้ที่บริเวณคลองข้างชุมชนวัดสิตารามเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หน่วยเฉพาะกิจ 904 กองพลที่ 1 รักษาพระองค์กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์กองพันทหารม้าที่ 4 กองพลที่ 1 รักษาพระองค์ร่วมกับสำนักงานเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครและประชาชนในพื้นที่ไปขุดลอกคลองกำจัดเศษขยะสิ่งปฏิกูลและวัชพืชรวมทั้งตัดแต่งกิ่งไม้ที่กีดขวางบริเวณริมคลองระยะทางประมาณ 120 เมตรสำหรับการลงพื้นที่ในวันนี้เป็นการเปิดทางระบายน้ำเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำลงสู่คลองมหานาคและยังช่วยป้องกันแหล่งเพาะพันธุ์ยุงด้วย ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังวันนี้มีคณะบุคคลและหน่วยงานต่างๆได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยในเวลา 10:30 น.มีเจ้าภาพประกอบด้วยเทศบาลตำบลท่าพระอำเภอเมืองขอนแก่นเทศบาลตำบลควนกุลเทศบาลตำบลบางสะพานน้อยสมาชิกสภาเทศบาลนครตรังและคณะเทศบาลนครอุบลราชธานีเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักเทศบาลเมืองหัวหินองค์การบริหารส่วนตำบลบางฉลงองค์การบริหารส่วนตำบลสวนส้ม อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร องค์การบริหารส่วนตำบลไทรใหญ่คณะที่ 1 และคณะที่ 2 โดยมีนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองหัวหินเป็นประธานถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์10 รูปที่สวดพระพุทธมนต์ซึ่งกรมการศาสนานิมนต์จากวัดต่างๆมารับพระราชทานฉันและสดับปกรณ์จากวัดต่างๆและตลอดทั้งวันนี้มีประชาชนจากจังหวัดต่างๆเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังรวมถึงพระภิกษุสงฆ์ที่เดินทางไปปลงธรรมสังเวชด้วยโดยมีเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์และหน่วยงานต่างๆเช่นกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชร่วมกันอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนโดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้พิการนอกจากนี้ยังมีอาสาสมัครเพื่อพระบิดาแห่งการสื่อสารไทยของสมาคมวิทยุสมัครเล่นแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คอยแนะนำเส้นทางและเรื่องต่างๆแก่ประชาชนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงสนพระราชฤทัยและทรงใช้วิทยุสมัครเล่นเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือแก่ประชาชนโดยเฉพาะในช่วงที่เกิดภัยพิบัติโดยทรงใช้รหัสเรียกขานประจำพระองค์ว่า VR 009 และ Hotel Sierra 1 Alpha จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ